สวยละ
อยู่บ้านทำไมต้องล็อกประตูด้วยเนี่ย คุณ
นี่แกกล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ สวยละ รีบหาที่ซ่อนมาเร็ว
ซ่อนที่ไหนนะพี่
อยู่บ้านทำไมต้องล็อกประตูด้วยเนี่ย
อ๋อ พี่รู้สึกเวียนหัว ว่าจะพักผ่อนซะหน่อย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ บีมลงไปรอพี่ข้างล่างก่อน พี่ขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง
อะไรของพี่เนี่ย
บีม
พอด นี่แกมาทำอะไรที่นี่
ไหนๆบีมก็รู้ความจริงแล้ว พี่ไม่จำเป็นต้องโกหกบีมอีกต่อไป พี่รักพอร์ต
นี่พวกแกสองคนส่งข่าวให้ฉันมานานแค่ไหนแล้ว
อย่ามาข้ามควรที่นี่เสียเวลาเลยค่ะพี่บีม ถ้าหนูเป็นพี่นะ ป่านเนี้ยหนูรีบเก็บกระเป๋าจากบ้านนี้ไปแล้วแหละ
พอด ตอนที่แกเข้ามาทำงานในเมืองแกไม่มีที่พึ่งเลย ฉันอุตส่าห์ให้ผัวฉันฝากแกเข้าทำงานที่บริษัทเขา แต่แกกลับมาเล่นชู้กับผัวฉันเหรอ ไม่กลัวนรกกินกระบาลหรือไง
บีม ดูสภาพตัวเองตอนนี้สิ ทั้งเชยทั้งโทรม ต้องอย่างน้องพอสิ ถึงจะเหมาะกับพี่
พวกแกสองคนใส่หัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ
นี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า บ้านหลังนี้เป็นชื่อของฉัน ถ้าต้องมีคนออก ก็คือเธอ
แต่บ้านหลังนี้พ่อบีเป็นคนซื้อนะ บิมโง่เอง ที่ตอนนั้นบิมหลงพี่ จนยอมให้ใช้ชื่อพี่เป็นเจ้าบ้าน
ไม่ต้องพูดมากละ
โอ๊ย โอ๊ย
รีบเอาของของเธอแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ไปสิ ก็บอกให้ไปไง
เจ้านายครับ บ้านหลังนี้เลยครับ ผมสืบมาแล้วผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปหาเขา
ครับ
น้อง น้องจำพี่ได้ไหม
วันนี้มันร้อนจังเลยเนาะ คุณ โอ๊ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเดินไม่ดูรถเลย
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ อากาศมันร้อนไปหน่อยโรคหัวใจผมกำเริบครับ
คุณลูกไหวไหม พี่เล็ก มาช่วยพยุงเขาลุกหน่อยสิ
จะไปช่วยมันทำไม มันมาหลอกเอาเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสียเวลา
คุณรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันโทรเรียกรถพยาบาลให้ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ หนูจำได้แล้วค่ะ
วันนั้น ขอบคุณน้องมากนะ ที่ช่วยพี่เอาไว้ พี่มีเรื่องอยากให้น้องช่วยหน่อย
เรื่องอะไรล่ะคะ
ตอนนี้ ร่างกายพี่เริ่มไม่ไหวแล้ว พี่ไม่มีลูก ไม่มีญาติ พี่อยากให้น้อง ไปดูแลบริษัทแทนพี่หน่อย
อะไรนะคะ พี่หมายความว่าพี่จะยกบริษัทให้หนูเหรอ
น้องมีบุญคุณกับพี่ พี่จะใส่ชื่อน้อง เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ในพินัยกรรมของพี่ ถือว่าน้องช่วยพี่เป็นครั้งสุดท้ายนะ บริษัทนี้ พี่สร้างมากับมือตัวเอง พี่ไม่อยากให้มันจบแบบนี้ คนนี้ชื่ออังนะ เป็นคนขับรถของพี่ เขาอยู่กับพี่มาสิบกว่าปีแล้ว ถ้ามีอะไร ก็ให้เขาช่วยได้
บริษัทพี่ชื่ออะไรนะคะ
หนึ่งศูนย์ห้า โปรดักชั่น
โลกมันกลมจริงๆเลยนะ คุณอัง พรุ่งนี้คุณช่วยไปตามพนักงานที่ชื่อเล็ก กับพอสมาพบฉันหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พี่เล็ก ท่านประธานเรียกเรามาพบ มีอะไรหรือเปล่า
ต้องเป็นเรื่องดีแน่นอน เดี๋ยวตอนท่านประธานมานะเราต้องประจบเขาดีๆอนาคตเราไกลแน่นอน
เออ ใช่ เรียกเรามาพบเป็นการส่วนตัวแบบเนี้ย เห็นเราเป็นคนสำคัญแน่เลย อ้าว พี่บีม
บริษัทเราปล่อยคนแบบแกเข้ามาได้ไง
มันจะมาทวงบ้านเราแน่เลยพี่เล็ก ถ้าท่านประธานมาเห็นเสียภาพพจน์แล้วหมดนะ
นี่แกมาทวงบ้านเหรอ
ใช่ ฉันมาทวงบ้านของฉันคืน
พี่ฝันไปเถอะนี่มันบ้านของฉันกับพี่เล็ก
งั้นก็รอให้ท่านประธานของพวกแกมา ฉันจะบอกให้เขารู้ ว่าพนักงานของเขาพฤติกรรมต่ำแค่ไหน ถ้ายังอยากทำงานที่นี่อยู่ ก็เซ็นซะ
พี่เล็ก พี่จะเซ็นทำไมเนี่ย
จะไปแคร์ทำไมกับไอ้แค่บ้านหลังนั้น ท่านประธานเรานะรวยเป็นร้อยล้าน ถ้าเราประจบเขาดีๆอย่าว่าแต่บ้านเลยคฤหาสน์เราก็ซื้อได้แบบสบายๆเลย
พี่นี่ฉลาดจังเลย
นี่แกจะกลับมาอีกทำไม
เมื่อกี้ฉันมาในฐานะคนเคยรู้จัก แต่ตอนนี้ ฉันมาในฐานะท่านประธาน
อะไรนะ ท่านประธานงั้นเหรอ ฉันว่าพี่เป็นโรคประสาทมากกว่า
พวกแกจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะ แต่ฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลย ว่าแกสองคน ถูกไล่ออก
นี่แกจะหยุดบ้าได้หรือยัง
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ท่านประธาน ไม่มีอะไรครับ คือผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเก่าผม เขามาก่อกวนที่บริษัทครับ รปภ รปภอยู่ไหนเนี่ยรปภ
แกกล้าดียังไง มาตบท่านประธานคนใหม่
เขาเป็นประธานบริษัทคนใหม่จริงเหรอพี่
จริงๆแล้ว ที่ฉันได้เป็นประธาน ต้องขอบคุณพี่ด้วยซ้ำ
นี่แกพูดอะไรของแก
พี่จำคนที่เขาจะถูกรถชนที่สวนสาธารณะเมื่อสองปีก่อนได้ไหม เขาคือท่านประธานของบริษัทไง ถ้าตอนนั้นพี่ช่วยเหลือเขาสักหน่อย เขาอาจจะแบ่งเศษเงินให้พี่บ้างก็ได้นะ แต่พอพี่เป็นคนไร้น้ำใจ ไม่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นเห็นแก่ตัว
นี่พี่ได้ดีขนาดนี้ยังจะมาแย่งบ้านกับพวกเราอีกทำไม
พวกแกสองคนสมควรที่จะไม่เหลืออะไรในชีวิตเลย
นี่แกกล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
แกเป็นคนทำฉันก่อน ใครทำฉันเจ็บมันต้องเจ็บกว่าฉันร้อยเท่าพันเท่า ใส่หัวออกไปได้แล้ว ออกไปสิ